สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องผู้ที่สนใจ เกี่ยวกับ การปลูกแตงโมนะครับ มาเบิ่งวิธีการ การปลูกแตงโมน้ำหยดว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยจนว่าฮอดขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ เราก็มาหว่านปุ๋ยก่อน หว่านปุ๋ยรองพื้น ก็ใช้สูตรเสมอครับนี่ แล้วก็หว่าน ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเรานี่ล่ะครับ ก็ประมาณจัก ห้าสิบเมตรนี่ก็ประมาณจักห้าหกถุงครับ ห้าถุง ห้าหกถุงปุ๋ย ปุ๋ยรองพื้นนี่ก็ใช้บ่หลายครับ ใช้นิดเดียว เมื่อเรา หว่านปุ๋ย หว่านฝุ่น หว่านปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ
เราก็เอารถ
เดี๋ยวเราโค้งตอก
รถปั่นครับ ปั่นร่องเลย ยกร่องขึ้นก็ประมาณ
โค้งตอก ค่อมสายยางครับ
ร่องก็ประมาณเมตรยี่สิบครับ ความ ความกว้างของร่องก็ประมาณเมตรยี่สิบ
คดแหน่โค้งแหน่ก็ช่างมันบ่เป็นหยัง ครับ
พอปั่นเสร็จเรียบร้อยครับ
ค่อมไว้เลย
เราสิมาดึงสายยางครับ มันเป็นสายน้ำพุ่งครับ หรือสิเป็นสายน้ำหยดก็ได้ แล้วเราก็สิมีไม้ไผ่ครับ หรือว่าทาง เอ่อ เราก็เอิ้นว่าตอก เป็นตอกครับ เอามา เอามาค้อม ค้อมสายน้ำน้ำไว้ ค้อมเพื่อหยังติครับ ค้อมเพื่อว่า เวลาน้ำมันพุ่งขึ้น มันก็สิได้ไหลได้ง่าย ไหลลงไปหาหลุมนี่ครับ เพราะว่าไม้ที่เราค้อมมันสิอยู่กลางพอดี ครับ เดี๋ยวเรามา เรามาคลุมผ้าเลยครับ ครับ คลุมผ้ากัน คลุมผ้ากัน เรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยสิไปเริ่ม ขั้นตอนต่อไปอีกครับ เมื่อคลุมผ้าเรียบร้อยครับ เราก็สิได้มาทำการเพาะ เพาะเมล็ดแตงโมครับ ลงถาดครับ เราก็สิใช้ดินมาอัดใส่ถาดไว้ก่อน อัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่น เรา เราอัดให้แน่นแล้วเราก็สิมาหยอดเมล็ดลงในถาดอีกเทื่อหนึ่ง รดน้ำให้เปียกครับ ครับ นี่ครับ ก็สิค่อยค่อยเหน็บลงไปทีละ ทีละเม็ด ทีละใน ทีละเม็ดนั่นล่ะครับ หลุมละเม็ด หลุมละเม็ด หลุมละเม็ดครับ เราสิเฮ็ดจั่งซี้ไปทุกทุกถาดครับ เพราะว่าเป็นหยังค่อยมาหยอดลงถาด คือบ่ไปหยอดลงหลุมเลย ถ้าหยอดลงถาด เปอร์เซ็นต์การงอกนี่สิสูงครับ งอกทุกหลุมครับ งอก งอกทุก งอก งอก งอกทุกหลุมเพาะที่เราเพาะไว้นี่ งอกเบิดครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปลงในแปลงเลย โอกาสบ่งอกห้าสิบถึงห้าสิบ หรือว่าสิบ่งอกเลยครับ นี่คือวิธีการที่เราจะไปเอานำไปใช้กับผักชนิดอื่นก็ได้ พริกก็ได้ มะเขือก็ได้ครับ เรามาหยอดลง ลงถาดเรียบร้อย เราค่อยเอาไปลงแปลง อันนี้เปอร์เซ็นต์การงอกสิสูงครับ เราก็สิมา มา อันนี้ก็คือเป็นการช่วยกันครับ ที่เห็นหลายหลายนี่บ่ได้จ้างเดะครับ ต่างคนต่างมาช่วยกัน เพิ่นก็ปลูก เราก็ปลูก ที่เพิ่น ที่เขา ที่เราครับ ต่างคนต่างไปช่วยกันครับ หรือว่าลงแขกเอาแรงกันเนาะครับเนาะ อันนี้คือขั้นตอนการเหน็บเมล็ดแตงโมลงถาด เมื่อเหน็บเมล็ดแตงโมลงถาดเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ลักษณะแบบนี้ เราก็สินำไปเรียงกัน เอาไปเรียงไว้ครับ นี่ครับ ลักษณะเรียงไว้แบบนี้ เรียงไว้ก่อน เรียงไว้คลุมผ้าประมาณหนึ่งมื้อครับ มื้อที่สอง มื้อที่สามนี่ครับ เรามาเปิดผ้าขึ้น ก็สิมีงอกขึ้นลักษณะแบบนี้ครับ คลุมผ้าเพราะหยัง เพราะต้องการเปอร์เซ็นต์ความงอกสูงครับ ให้ความอบอุ่นก่อน มื้อ มื้อเดียวมื้อแรกครับ มื้อแรกเราสิคลุมผ้ามิดชิดเลย ให้ความร้อน ให้ความอบอุ่น ให้มันอุ่น เพื่อเปอร์เซ็นต์การงอกสิได้สูงครับ พอมื้อที่หนึ่งเราปิด มื้อที่สอง มื้อที่สามเราเปิดเลยครับทีนี้ เปิด เปิด เปิดทิ้งไว้เลย มื้อที่ มื้อที่สอง มื้อที่สามนี่เปิด เปิดผ้าออกเพื่อที่จะให้รับแสงครับ นี่ครับ ก็คือสิเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้อายุปะแปดมื้อครับ แปดมื้อ อันนี้คือสิเริ่มไปเอาเอาไปสิเอาพอได้แปดมื้อปุ๊บ เราสิเอาไปวาง ย้ายไปลงแปลงครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งวิธีการย้ายลงแปลง เราจะไปแบบ ไปปลูก ไปปลูกลงแปลงครับ ครับ นี่ครับ นี่พอได้พอเราย้ายมาแล้ว เอาถาดมาแล้วครับก็สิมามาเคาะครับ เคาะเบาๆ เคาะเบาๆครับ เคาะถาดเบาๆ บ่ไปบ่ไปเอาไม้ไปจิ้ม หรือว่าไปงัดนะครับ ต้องเคาะครับ นั่นครับ เพิ่นสิเคาะให้เบิ่งอยู่ครับ ป๊อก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 พอเคาะมันสิหลุดออกมาเราก็สิวางไว้ เดี๋ยวก็สิมีคน นี่ครับ เพิ่นก็สิปลูกไปตามหลังครับ อันช่วงที่ปลูกปลูกอยู่นี่ครับก็เป็นเดือนตุลาครับ อ่า ยังพายุยังเข้าอยู่ก็เลยมีเห็นน้ำขังแหน่ แต่ว่าแตงโมนี่ก็บ่ได้มัก มัก อ่า น้ำปานใดครับ การปลูกแตงโมนี่ก็ ก็บ่มีอิหยังยุ่งยากหรอกครับ แต่ว่าขั้นตอนการเฮ็ดก็สิอยากละเอียดแหน่ แล้วก็ยังสิต้องมีการ อ่า กลบหลุม กลบหลุมที่เราเห็นหลุมนี่ครับ มันลึกๆแหน่นี่ครับ แบบนี้ลึกๆ เราต้องเอาดินมากลบ กลบโคน โคน โคนต้นแตงโมครับ กลบหลุม แล้วก็ต้องตัดยอดครับ ตัดยอด ตัดยอดแตงโมเพื่อที่สิให้มันแตกแขนงหลายๆ เดี๋ยวขั้นตอนนั้น เดี๋ยวผมสินำคลิปมาให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง ผมสิเอาเฉพาะวิธีการยกร่องปูผ้า หว่านปุ๋ยรองพื้น แล้วก็การเพาะเมล็ด แล้วก็จนมาถึงวิธีการปลูกเฮ็ดแบบใดก่อนในในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านี่ก็สิมีตั้งแต่กลบหลุม กลบหลุมแตงโมนี่ครับ หลังจากที่เราย้ายกล้าลงมาแปลงแล้วนี่ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราสิได้มากลบหลุม ก่อนกลบหลุมเราต้องเฮ็ดจั่งใดก่อน เฮ็ดอิหยังก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งนำกันในคลิปหน้าครับ กันคลิป อ่า ก็สิมีตั้งแต่กลบ กลบหลุม หยอดน้ำ หยอดน้ำปุ๋ย กลบหลุม แล้วก็ตัดยอด เอา เอาแหนงไล่แหนงทิ้ง ต่างๆครับ ขั้นตอนก็อยากสิออกหยุมหยิมแหน่จักหน่อยหนึ่ง บ่แม่นปลูกแตงป่าเดะครับ อันนี้เป็นแตงน้ำหยด เป็นแตงคัดเกรด เป็นแตงคัด คัดลูก คัดแบบคุณภาพเลยครับ ตัวนี้ ครับ คัดแบบคุณภาพเลยครับ เน้นลูกใหญ่ ไส้บ่แตกครับ ลูกเล็กรอดไส้ก็บ่เอาครับ ก็ขายเป็นอีกราคาหนึ่ง อันนี้คือสิเน้น เน้นแตงโมคัดพิเศษครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อๆไปว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ มีขั้นตอนแบบใดแหน่ หยุมหยิมแบบใดแหน่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อครับเด้อ คันมีประโยชน์จั่งใดก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ